เล่นเล่นกับน้องหน่อย น้องอยากเล่นด้วยเนี่ย เอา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  เอาพี่ปอเล่นกับน้องหน่อย เล่นอะไรไปขู่อย่างนั้นลูก เล่นกับน้องดีๆ เล่นที่ไม่ใช่ขู่ ขู่หยอกหรือว่าขู่อะไร เห็นไหมน้องเขาก็อยากเล่นด้วย เช้าเปียกกันหมดเลยสิ ใช่ไหม เช้ามืดเปียกกันหมดเลยสิ ใช่ไหม ฝนตก อือตังตังกินอาหาร ปิ๊บปิ๊บ อืมพี่บุ้งกี๋ทำไมชอบดมอากาศ พี่บุ้งกี๋ บุ้งกี๋ ดมอากาศเหรอ ไปไหนลูก อาบน้ำเมื่อวาน วันนี้พากันเล่นน้ำฝน โอ้ย หมาหมาเอ้ย หมาหมาเอ้ย หมาหมา <laughs> มันเขี้ยวมันนะ ไอ้นางก็ดู นอนรอชวนเพื่อนออกไปเล่นนอกบ้าน โดดได้ตัวเดียวก็โดดจริงๆเลย เอามาดูพี่บุ้งกี๋ดิแต๊ก แต๊ก ตั้งมานี่มา ดูพี่บุ้งกี๋ทำอะไรดิเนี่ย มาดูนี่มา ดูนู นะ พี่บุ้งกี๋ดื้ออีกอะ พี่บุ้งกี๋กินอะไรเนี่ย กินอะไร ผักอะไรเนี่ย ต้นนี้ต้นอะไร แต๊ก แต๊กแต๊ก ตั้งตั้ง หืม เจ้าแม่จีเอ้ย มานี่ หมาคนอื่นเขาเลยอยากให้เจ้าของเล่นด้วย หมาตัวนี้ทำไมไม่อยากให้เล่นด้วยปะ ดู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  แม่ไม่ให้ออกหรอก <coughs> แม่ไม่ให้ออกหรอก ตอนจะชวนไปไหนไม่ให้ไปนะลูก ไม่ให้ไปนะ นะแต่แต่นะแต่แต่นะ ชอบมาส่องร่องน้ำกันมันมีอะไรในร่องน้ำมีอะไร มีงูงูเหรอ มีงูไหมดูไอ้ตังส่อง ดูดิ ดูดิมีอะไร แท็กมีอะไรเปล่า ตั้งตั้ง มีอะไรลูกอือ อือ อ้อนเก่ง จะเลียปากอยู่แล้ว พี่ต้องกี่ข้างนอกมีอะไร ฮะ เมื่อเช้าไม่เห็นหนูปีนรั้วนะ ฮะ ขย้ำตูด ไปแล้ว บ๊ายบาย